สวัสดีครับ Welcome back to my channel ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ทุกคนเข้ามาชมคลิปนี้กันเหมือนเดิม วันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนตั้งตารอคอยมากในปีนี้ นั่นก็คือ 2026 Toyota RAV4 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัว และกำลังเป็นกระแสแรงในกลุ่มคนที่กำลังมองหา SUV ใช้งานได้ทุกวัน ใช้ได้ทั้งในเมือง และออกทริปลุย ๆ ออกต่างจังหวัดกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดทั้งหมด อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เรียบร้อย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปรีวิวรถเด็ด ๆ และข่าวยานยนต์ที่ผมจะเอามาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Toyota RAV4 ปี 2026 ซึ่งเป็นหนึ่งใน SUV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย ด้วยความที่มันตอบโจทย์ได้หลายไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน ขับไปทำงาน ออกต่างจังหวัด หรือทริปลุยๆ กับครอบครัว จุดเด่นของ RAV4 คือความลงตัว ระหว่างความทนทาน ความสบาย และความลุยที่พร้อมทุกเส้นทางครับ ดีไซน์ภายนอกของ RAV4 รุ่นปี 2026 ถูกออกแบบให้ดูทะมัดทะแมง และแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิม ไฟหน้ามีดีไซน์เฉียบคม พร้อมไฟ LED ที่ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กระจังหน้าดูภูมิฐาน เส้นลายตัวถังมีความลู่ลม ช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ทำให้การขับขี่ที่ความเร็วสูงเป็นไปอย่างมั่นใจ ขณะที่กันชนและซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูกลมกลืน แต่ยังคงภาพลักษณ์ของ SUV ที่ดูพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ครับ เมื่อมองจากด้านข้างตัวรถ ให้ความรู้สึกแข็งแรงด้วยเส้นลายที่ชัดเจน พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ทั้งบนถนนดำและในเส้นทางที่ไม่เรียบสูงต่ำ ช่วงตัวรถออกแบบให้มีความสูงกำลังดี ช่วยให้ผู้โดยสารขึ้นลงได้ง่าย และยังเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรงของ RAV4 ได้อย่างดีครับ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารของ 2026 Toyota RAV4 สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกว้างขวางและความสะดวกสบาย ตัวเบาะได้รับการออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้ามากจนเกินไป วัสดุภายในให้ความรู้สึกคุณภาพสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อน พร้อมระบบ Infotainment ที่ใช้งานง่าย รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และใช้งานแอปต่างๆ ผ่านหน้าจอกลางของรถได้อย่างสะดวกสบาย และเพิ่มความสนุกในการขับขี่อีกด้วยครับ พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังก็กว้างขวางอย่างที่ควรจะเป็น เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็ก หรือคนที่ต้องการพื้นที่มากขึ้นสำหรับการเดินทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับเก็บของสำหรับทริปยาวๆ อุปกรณ์กีฬา หรือกระเป๋าเดินทางหลายใบ โดยที่ยังมีพื้นที่เหลือให้เดินทางได้อย่างสะดวก ในด้านสมรรถนะ Toyota RAV4 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับจูนมาให้สมดุลทั้งเรื่องกำลังแรง และความประหยัดน้ำมัน ขับขี่นุ่มนวลในเมือง และให้ความมั่นใจเมื่อขับที่ความเร็วสูง เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดี มีแรงบิดที่ต่อเนื่องทำให้การออกตัวและการเร่งแซงบนทางด่วนทำได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์ที่ใช้ถูกตั้งค่าให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและต่างจังหวัดเป็นไปอย่างสบายและลงตัวครับ แต่ถ้าคุณมองหาความประหยัดเป็นพิเศษ RAV4 ยังมีรุ่นไฮบริดที่เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับคนที่อยากประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ระบบไฮบริดของ Toyota ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ได้การขับขี่ที่เงียบ สะดวก และคุ้มค่าในเรื่องของอัตราการใช้น้ำมันที่ดีกว่ารถเครื่องยนต์ธรรมดาอย่างมากครับ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานทุกวัน ทั้งขับในเมืองและออกต่างจังหวัดเป็นประจำ นอกจากนี้ระบบความปลอดภัยของ RAV4 2026 ก็จัดเต็มไม่แพ้ใคร เพราะ Toyota ใส่ Toyota Safety Sense มาให้แบบครบๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกเส้นทาง โดยเฉพาะเวลาที่ยังไม่คุ้นชินกับการขับขี่บนทางไกลครับ เรื่องการขับขี่บนพื้นผิวที่ไม่เรียบหรือทางลาดชัน Toyota RAV4 ก็ยังมีช่วงล่างที่ออกแบบมาให้รองรับแรงสะเทือนได้ดีทำให้การลุยเส้นทางต่างจังหวัด หรือทางธุรกันดารเป็นเรื่องที่ไม่ต้องกังวลมากนะครับ ขณะที่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ถ้ามีในรุ่นที่คุณเลือก ก็จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนน และความมั่นใจในทุกสภาพถนนครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้กันมากที่สุด นั่นก็คือ ราคาของ Toyota RAV4 2026 ในไทย โดยราคาจะมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามความต้องการของผู้ซื้อ ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานไปจนถึงรุ่นท็อปที่มีอุปกรณ์และฟีเจอร์ครบมากขึ้น ซึ่งราคาจะเริ่มตั้งแต่ระดับที่หลายคนมองว่าคุ้มค่า ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้จาก RAV4 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะ การใช้งาน ความปลอดภัย และความทนทาน แต่ราคาจริงอาจเปลี่ยนแปลงตามรุ่นย่อยและออปชันที่คุณเลือกนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าคุณสนใจ ควรไปลองสอบถามราคาที่โชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านคุณ เพื่อข้อมูลที่แม่นยำที่สุดนะครับ โดยรวมแล้ว 2026 Toyota RAV4 เป็น SUV ที่ลงตัวมากสำหรับผู้ที่ต้องการรถคันเดียวที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน ใช้ในเมืองได้สบาย ขับออกต่างจังหวัดก็พาไปได้อย่างมั่นใจ มีพื้นที่ใช้สอยเพียงพอสำหรับครอบครัว และยังมีระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือก SUV ที่หลายคนให้ความสนใจ และไว้วางใจมากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดตอนนี้ครับ ถ้าคุณคิดยังไงกับ 2026 Toyota RAV4 คันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนะครับ ว่าคุณชอบจุดไหน หรืออยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนต่อไป แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม เพื่อสนับสนุนผมในการทำคลิปดีๆ ออกมาอีกนะครับ